เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางเริงสารนะครับงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นำมาฝากเช่นเคยนะครับ ใบแรกนะครับใบนี้ให้เด่น 3 มานะครับ ไปดูทางด้านซ้ายมือบนสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะให้เด่น 3 มาเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นชุด 3 ตัว 483 430 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านขวามือบนสุดนะครับ ตัวนี้จะเด่น 2 จะเป็นชุด 2 ตัวล่างนะครับ 26 23 24 และก็ 25 มาครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นคำใบ้ปริศนานะครับพ่อปู่สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ นี่คือคำใบ้ของปริศนาในรอบของวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะครับ ไปดูตัวเลขกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น 27 นะครับ ก็จะเป็น 2772 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูชุด 3 ตัวล่างกันนะครับ ก็จะมี 384 308 304 308 ประมาณนี้นะครับ รวมถึง 8338 8448 และก็ 3443 มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพปริศนานะครับ จะมีโกะถือดอกกุหลาบ 3 ดอก แล้วก็อีกคนหนึ่งจะถือดอกกุหลาบ 1 ดอกนั่นเองนะครับ นี่ 3 คนนะครับกำลังจะไปไหว้ปู่กันนะครับสำหรับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แปลคำใบ้ปริศนาก็ลองแปลกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกัน ใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันครับ